สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่อง บอส ธันเดอร์ Channel นะครับ ช่องที่มี ข่าวสารเกี่ยวกับกีฬาฟุตบอลนะครับ ทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับ แล้วก็ คอนเทนต์เฮฮาบันเทิงทั่วไปนะครับ ก็นะครับวันนี้นะครับผมนะครับจะมา พรีวิวนะครับเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับสัปดาห์ที่สามฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง นะครับ เมื่อวานนี้วันที่ ยี่สิบแปด สิงหานะครับก็มีเตะกันไปหลายคู่ทีเดียวนะครับ คู่บิ๊กแมตช์ของรายการอย่างลิเวอร์พูลกับเชลซีนะครับก็แบ่งแต้มกันไปนะครับกินกันไม่ลงครับ วันนี้นะครับวันที่วันวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมนะครับบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ นะครับมีเตะกันสามคู่ นะครับคู่แรกนะครับเปิดหัวนะครับสองทุ่มนะครับเบอร์ลี่พบกับลีดยูไนเต็ดนะครับ คู่ที่สองนะครับสเปอร์พบกับวัตฟอร์ดนะครับแล้วก็ คู่ที่สามนะครับเป็นไฮไลท์นะครับคู่สุดท้ายสำหรับสัปดาห์นี้นะครับเวลา สี่ทุ่มครึ่งนะครับวันนี้เป็นทางด้านของวูล์ฟแฮมป์ตันนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ ปีศาจแดงนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมจะยกมาหนึ่งคู่นะครับมา รีวิวหรือว่าฟันธงให้ทุกท่าน ได้ชมกันนะครับวันนี้ผมยกมาหนึ่งคู่ครับคู่ วูล์ฟแฮมป์ตันพบกับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเดี๋ยวเราไปดูพรีวิวกันเลยครับ นี่ครับ คู่นี้นะครับจะคิกออฟเวลา สี่ทุ่มครึ่งนะครับเป็นการพบกัน ระหว่างวูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอร์เลอร์นะครับแล้วก็ ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับวันนี้ลูกทีมของโอเลกุน่าโซชานะครับมีความพร้อมมากน้อยเพียงใดเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ สำหรับคู่นี้นะครับ สำหรับทางด้านทีมเยือนนะครับแมนยูนะครับ เปิดเกมมา เปิดฤดูกาลมาของทางพรีเมียร์ลีกนะครับ ลูกทีมของโอเลกุน่าโซชานะครับทำทีม อ, ออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับโดยการที่ไปถล่มลีดมานะครับอย่างขาดลอยนะครับซึ่งนัดนั้นนะครับเรา จัดผู้เล่นที่ดีที่สุดลงไปนะครับแล้วทีนี้ เกมถัดมานะครับเรามี ผลการแข่งขันที่ค่อนข้างไม่ดีนะครับทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ เพราะว่า ตอนแรกผมก็หงุดหงิดนะครับเพราะว่าใช้ผู้เล่นแบบ rotation นะครับใช้เป็น มาติดมายืนคู่กับเฟสนะครับ แต่ทีนี้เรามารู้ความจริงทีหลังนะครับก็คือ แม็กโทมินีนะครับมีอาการบาดเจ็บนะครับตอนนี้ก็ได้รับ การผ่าตัดนะครับที่โคนขาหนีบนะครับซึ่งนั่นก็คือเหตุผลที่โซชา rotation นักเตะนะครับ เดี๋ยวเรามาดู วันนี้ เรามาดูความพร้อมนะครับของทั้งสองทีม ก่อนนะครับ นี่ครับ สิบเอ็ด ตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามในค่ำคืนนี้นะครับ ทางด้านเจ้าบ้านนะครับบูมตันวันเดอร์เลอร์นะครับก็ โค้ชใหม่นะครับเข้ามารับหน้าที่ก็ยังถือว่าสตาร์ท ออกสตาร์ทได้ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับบูมตัน อ่าก็จะนำทัพ ด้วย ตัวเก๋าอย่าง จัวโมตินโญ่นะครับยืนคู่กับรูเบนเนเวสนะครับซึ่งเป็นนักเตะที่แมนยูก็ติดตามข่าวนะครับอยากได้ แดนหลังก็จะมี รูเบนไซอิดนะครับโอดี้อย่างนี้ครับ ก็เป็นแดนหลังที่ ยืนประจำการอยู่มาทุกฤดูกาลนะครับคู่นี้ตัวเก่งอย่างอาดามาตาเล่นะครับแดนหน้าก็ยังอยู่นะครับลาอูลคิมิเนสนะครับหายจากอาการบาดเจ็บ กระโหลกร้าวนะครับกลับมาได้นะครับ นี่ครับดาวรุ่งตัวใหม่ก็ยังมีนะครับ แล้วก็นักเตะที่คาดว่าจะไม่ได้ออกสตาร์ทในค่ำคืนนี้นะครับก็จะมีโจนี่โบลี่เนโต้อย่างนี้ครับก็ยังมีอาการบาดเจ็บรบกวนนะครับ ทีนี้ข้ามมาดูฝั่งทีมเยือนบ้างครับ อ่าอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ มาในระบบเก่งนะครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับ นี่ครับทีมเก่งครับทีมเก่งทีมผมเองครับ <laughs> ไม่ใช่ทีมผมนะครับก็คือผมเป็นแฟนตัวยงของ ปีศาจแดง อย่างแท้จริงเลยครับ มาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับลูกทีมของโอเลกุนนาร์โซชานะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับ ผู้รักษาประตูนะครับคาดว่าจะเป็นดาบิดเดกานะครับออกสตาร์ทตัวจริงค่ำคืนนี้นะครับ ทีนี้มาดูทางแบ็คขวาก็ยังเป็น อารอนวันบิสก้านะครับยึดเป็นตัวหลักเช่นเดิมนะครับแต่ทีนี้นะครับคู่เซนเตอร์นะครับยังเกิดคำถามนะครับว่า จะเป็นลินเดเลิฟหรือว่า ลาเฟลวารานนะครับนักเตะใหม่ซึ่งเซ็นสัญญาเข้ามาสดๆร้อนๆนะครับยังไม่เคยออกสตาร์ทเป็นตัวจริงของทีมนะครับซึ่งค่ำคืนนี้นะครับทาง เว็บนะครับเขาให้มาเป็นลาเฟลวารานออกสตาร์ทตัวจริงยืนคู่กับกัปตันทีมอย่างแฮร์รี่แม็กไกวร์นะครับวันนี้ ส่วนทางด้านแบ็กซ้าย อ่าก็จะเป็นใครไม่ได้ครับต้องเป็นคนนี้ครับลุคชอครับ ทีนี้นะครับ ปัญหาจากเกมที่แล้วก็คือแดนอ่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเล่นมิดฟิลด์ตัวรับสองตัวนะครับ ก็คือปัญหาจากเกมที่แล้วก็คือเป็นมาติดมายืนคู่กับเฟสนะครับ ก็คือ มัน มันเสียประโยชน์ตรงที่ว่ามาติดค่อนข้างที่จะอายุเยอะแล้วนะครับก็คือ ไม่มีพละกำลังที่จะไปบดบี้กับเกมที่มัน pressing หนักๆนะครับของทาง บอลอังกฤษนะครับในยุคนี้ นะครับซึ่งคาดว่าวันนี้โซชาจะจัด เอาป็อกบานะครับมายืนกลางคู่กับเฟสนะครับซึ่งถือว่าเซอร์ไพรส์นะครับพอสมควรนะครับ ทีนี้ ถ้าเอาป็อกบามายืนตรงนี้นะครับ เราต้องมาดูปกติป็อกบาจะมายืนตรงนี้นะครับแต่ทีนี้เราต้องมาดูว่าตรงนี้จะเป็นลินการ์ดหรือว่าจะเป็นแดเนียลเจมส์นะครับ นะครับต้องมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับถ้าขยับป็อกบาลงมาตรงนี้นะครับ ทีนี้ถ้ามาป็อกบาขยับมาตรงนี้ก็ต้องเป็นเจสซี่ลินการ์ด นะครับ เบอร์สิบตัวทำเกมนะครับเป็นใครไปไม่ได้ครับบรูโน่เฟอร์นันเดสนะครับแล้วก็นี่ครับนักเตะค่าตัวสถิติสโมสรตอนนี้นะครับก็เป็นจาดอนซานโชนะครับสมควรที่จะออกสตาร์ทเป็นตัวจริงได้แล้วนะครับค่ำคืนนี้ จับตามองได้เลยครับซานโชโซชาต้องจับลงแน่นอนนะครับ ส่วน หน้าเป้าครับ ถ้าเอดิสันคาวานี่นะครับ ฟิตไม่ฟิตไม่ทันนะครับผมซึ่งผมส่วนตัวผมแล้วผมคิดว่าฟิตไม่ทันนะครับ เอดิสันคาวานี่นะครับก็ต้องใช้เป็น เมสันกรีนวูดครับดาวรุ่งฝีเท้าดีจาก อะคาเดมี่ของ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลยนะครับวันนี้ต้องยืนเป็นศูนย์หน้าตัวเป้านะครับพร้อมหน้าตาข่ายนะครับ ส่วนผู้เล่นที่มีอาการบาดเจ็บรบกวนนะครับอย่างมาคัสแรดฟอร์ดนะครับผ่าตัดหัวไหล่นะครับ มีอาการบาดเจ็บรบกวนมาซึ่งได้รับการผ่าตัดนะครับซึ่ง ข่าวจาก สองสาม วันก่อนก็เห็นเข้ามาซ้อมที่สนามซ้อมแคริงตันแล้วนะครับ กลับมาอย่างอเล็กเตลิสอย่างนี้ก็เจ็บข้อเท้าอยู่นะครับ เนี่ยครับรายล่าสุดนะครับสกอตแม็กทูมิเน่ครับตัวกลางคนเก่งของเรานะครับ ได้รับการผ่าตัดโคนขาหนีบนะครับเจ็บ อย่างเอดิสันคาวานี่นะครับก็ยังน่าจะฟิตไม่ทันนะครับเช็คฟิตอยู่แล้วก็ ดีนเฮนเดอร์สันนะครับเพิ่งหายจากอาการ ป่วยจากอาการโควิด สิบเก้า นะครับก็ยังลงช่วยทีมยังไม่ได้นะครับก็ต้องเป็นดาบิดเอเกอาลงไปก่อนนะครับ อ่าเนี่ยครับฟิลโจนนะครับก็ยัง ยังไม่มีพื้นที่ที่จะลงมาครับเพราะว่าการเซ็นราฟาเอลวารานมานี่ก็คือ ก็คือต้อง ต้องนั่งไปก่อนนะครับฟิลโจน แล้วก็นักเตะใหม่นะครับที่โอ้โหเดี๋ยวพรุ่งนี้รอติดตาม คลิปต่อไปของผมได้เลยนะครับผมจะมาทำอ่าคอนเทนต์เกี่ยวกับ พี่โดของเรานะครับกลับบ้านนะครับ ว่าเป็นการเซ็นสัญญาที่เซอร์ไพรส์แฟนผีอย่าง สุดๆเลยนะครับคริสเตียโนโรนัลโดนะครับกับโอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะครับผมจะลงคลิปนี้ครับ อ่าทีนี้ สถิตินะครับการพบกันของทั้งสองทีมนะครับ ก็ ถือว่าตามที่ผมดูนะครับ ห้านัดหลังสุดที่เจอกัน โอ้โหตามที่ดูมี อ่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะไปสองประตูต่อหนึ่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะไปหนึ่งประตูต่อศูนย์แล้วก็เสมอกันนะครับ แล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะหนึ่งประตูต่อศูนย์แล้วก็เสมอโอ้โหสถิติก็ถือว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดข่มอยู่พอสมควรนะครับคู่นี้ แต่ถือว่า ไม่เป็นสกอร์ที่ไม่ห่างกันนะครับเพราะว่าผมดูจากฤดูกาลที่แล้วเจอกันมา แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด จะไม่ชอบกับทีมของ อ่าบรูโน่ซานโตครับโค้ชคนเก่าที่เขามาเล่นหลังห้ารับลึกอย่างนี้ครับ ลูกทีมของโซชาไม่ค่อยชอบพวกที่มารับลึกอย่างนี้ครับ จะเห็นได้ว่าสกอร์นะครับจะชนะ หนึ่งศูนย์ บ้างเสมอบ้างหรือว่าชนะแบบลูกเดียวชนะแบบลูกไม่ขาดนะครับ นี่ก็คือสถิติการเจอกันนะครับของทั้งสองทีมนะครับห้านัดหลังสุดตรงนี้นะครับ อ่าทีนี้ มาดู ผลงานในพรีเมียร์ลีกของวูฟแฮมป์ตันนะครับ นัดเปิดสนามนะครับวูฟแฮมป์ตันนะครับบุกไปแพ้ทางด้านของเลสเตอร์ซิตี้มาอย่างเฉือนแบบบุดบิดเลยนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ แล้วก็เล่นในบ้านนะครับ พบกับท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับก็ เป็น ฝ่ายที่ปาชัยไปกับให้กับท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับเป็นทีมของโค้ชเก่าของ วูฟแฮมป์ตันไปคุมนะครับท็อตแนมฮอตสเปอร์นี้ก็ถือว่าออกสตาร์ทได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะครับ นี่คือสองนัดแรกของวูฟแฮมป์ตันในพรีเมียร์ลีกนะครับก็แต่ก็กลับไป เรียกความมั่นใจมาได้จากบอลถ้วยนะครับโดยการเอาชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์มาด้วยสี่ประตูต่อศูนย์นะครับ ครับ นี่ก็เป็นนักเตะใหม่อย่างจารอนซานโชนะครับเนี่ยยังไม่ได้สตาร์ทเป็นตัวจริงนะครับต้องมาลุ้นกันนะครับค่ำคืนนี้ มาดูของทาง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็ออกสตาร์ทในพรีเมียร์ลีกไปสองเกม นะครับเกมแรก ออกสตาร์ทเล่นในบ้านนะครับเล่นในโอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับเอาชนะลีดยูไนเต็ดไป ด้วยสกอร์ที่ขาดลอยนะครับห้าประตูต่อหนึ่งนะครับแล้วก็ นัดล่าสุดนะครับที่เกิดปัญหานะครับมีการ rotation ของโซชานะครับก็ เก็บได้เพียงหนึ่งคะแนนนะครับจากเซาท์แฮมป์ตันนะครับเป็นการเสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ นี่ก็คือฟอร์มโดยรวมของทั้งสองทีมนะครับ นี่ครับตารางคะแนนนะครับตอนนี้เป็นทางด้านของ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแข่งสองนะครับชนะหนึ่ง เสมอหนึ่งนะครับ ได้หกประตูเสียสองประตูนะครับมีอยู่สี่แต้มนะครับตอนนี้รั้งอันดับหกของตารางนะครับส่วนทางด้านของวูฟแฮมป์ตันนะครับอยู่ที่อันดับสิบหกนะครับแข่งไปสองนะครับแพ้สองนะครับ ยังยิงไม่ได้สักลูกเลยนะครับวูฟแฮมป์ตันเนี่ยครับ เสียไปสองประตูนะครับ ยังไม่มีแต้มนะครับรั้งอันดับสิบหกของตารางนะครับตอนนี้ ทีนี้เดี๋ยวเรามา ฟันธงกันดีกว่าครับ มาฟันธงกันครับคู่นี้ คู่นี้นะครับ ผมว่านะครับ ทีนี้ฟันธงนะครับ ผมมองดูแล้วนะครับความได้เปรียบ เรื่องเสียงเชียร์สภาพแวดล้อมนะครับก็ยังอยู่ทางที่ทางเจ้าบ้านอย่างวูฟแฮมป์ตันนะครับเพราะว่าใครที่มาเยือนนะครับก็ผมคิดว่าน่าจะไม่ใช่เรื่องง่ายอย่างแน่นอนนะครับ แต่ทีนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับหากฤดูกาลนี้นะครับต้องการที่จะลุ้นแชมป์นะครับขึ้นไปเบียดลุ้นแชมป์อย่างกับทีม Big Six ของหัวตารางนี้ครับอย่างเชลซีลิเวอร์พูล พวกเลสเตอร์อย่างนี้ครับที่เป็น แถวหน้าของพรีเมียร์ลีกนะครับ ก็ต้องสามคะแนนนัดนี้ต้องได้นะครับเพราะว่านัดที่แล้วโอเล่กุนนาร์โซชานะครับโดนวิพากษ์วิจารณ์เรื่องการจัดผู้เล่นมาพอสมควรนะครับ ซึ่งนัดนี้ด้วยการที่ วูฟแฮมป์ตันเนี่ย เปลี่ยนโค้ชนะครับ เปลี่ยน วิธีการนะครับ เปลี่ยนอะไรหลาย ๆ อย่างด้วยการเปลี่ยนโค้ชเข้ามามันจะรื้อวิธีการเล่นหรืออะไรต่างๆ นานานะครับ แมนยูนะครับด้วยการที่โซชานะครับทำทีมมาเป็นระยะเวลาหลายปีนะครับ นัดนี้นะครับ คุณต้องโชว์ศักยภาพออกมาให้ แฟนบอลได้เห็นว่าอยู่ในทิศทางที่จะลุ้นแชมป์ในฤดูกาลนี้นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ วันนี้ ผมคิดว่า วัดกันทีต่อทีนะครับเหมือนเดิมครับ ผมให้เลือกเชียร์ไปที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ วันนี้จะเก็บ สาม แต้มได้อย่างแน่นอนนะครับ แต่จะเป็นการชนะแบบหืดจับนะครับ สกอร์ไม่ห่างนะครับหนึ่งประตูไม่แน่ครับลุ้นลูก สอง ผมคิดว่า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ไม่น่าพลาดครับวันนี้ ผมบอกเลยว่าเลือกเชียร์ไปที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับวันนี้ จัดไปครับ สุดท้ายนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตามนะครับ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ขอบคุณครับ